สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โจปลื้มนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะปื้มก็จะมาเปิดกรุนะคะ accessory ที่ปื้มชอบค่ะอู้ ตุ้มหูนี้หายากมากพาก็เลยบอกว่าอ่ะให้อันนึงปื้มก็เลยแบบ เป็นพระคุณ มันสามารถมา match ได้เป็น2อันอีกหนึ่งที เอ้ยมันดีมากเลยเพราะว่าคนเราใส่ตุ้มหูไม่ต้องเหมือนกันก็ได้มั้งทั้งสองข้าง
เวลาไปเที่ยวพี่ปื้มเลือกตุ้มหูยังไงบ้างคะเวลาไป
อ๋อไม่เลือกค่ะคือเราก็เทอย่างเงี้ยค่ะ เน้นเทกระจาดรวมๆ คนเราอย่าอะไรเยอะแยะ หลายคนขอเข้ามาให้ปื้มมาเปิดกู่ accessory ซึ่งปื้มคิดว่าเออมันน่าสนใจเหรอวะ แต่ว่าในเมื่อคนขอเราก็จัดให้ค่ะ ไปปกตินะไม่ได้เรียงสวยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะน่ารักมาก ของพี่บิงนะคะ ของแฟนพี่บิง พี่ปุ๊บปับ เอ้ย พี่ป๊อปแป๊บ เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> ขอโทษเขาเป็นพี่น้องกัน ส่วนสติกเกอร์เนี้ยดูความแบบ มันแบบมันก็อยู่ไม่ค่อยทนอะนะ ไม่รู้จะตกแต่งทำไม โอเค เริ่มต้นที่หมีค่ะทุกคน อันนี้ของบาเลนชอบมาก อันนี้ต้องขอบคุณ กับที่ร่องงามๆนะคะ ขอบคุณพี่พลอยมากเลยค่ะ อันนี้คือพี่พลอยแบบว่าเป็นเหมือนต้มหูร่วมสาบาน มันหาค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอเก่ามากๆแล้วปื้มก็พยายามหาหมีตัวนี้ แล้วพี่พลอยก็เลยบอกว่าอ่ะงั้น ให้อันนึงปื้มก็เลยแบบ เป็นพระคุณ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็อีกหมีอีกสีนึงเนี่ยปื้มก็ไปตามหามา คือคอลเลกชันเนี้ยปื้มจำไม่ได้ว่าเขามีหมีกี่สี แต่ว่าสีที่น่ารักอะคือสีแดง เพราะมันเหมือน gummy เลยอะเหมือนแบบเหมือน gummy ที่ไม่ใช่โบ gummy อะเออ <laughs> โอเค แล้วก็ลิงก์อะลิงก์ทุกอย่าง ข้อดีของ Balenciaga นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นรุ่นแปลกๆ แบบรองเท้าที่ปื้มมีอะคือทุกอย่างเขาเบามากๆ แล้วก็ใส่สบายหูหนองไม่มา แล้วก็บาเลนเนี่ยมีอันเนี้ยมาใหม่ น่ารักไหม ตุ้มหูนี้หายากมาก เขาบอกยากปื้มก็ไม่รู้หรอกว่ายากเย็นแค่ไหนปื้มไปตามคู่นี้มานะคะที่เกาหลี มันมีเป็นหนูท่อกับแพะปื้มก็ส่งต่อแบบว่าพี่ซางั้นพี่ซาหนูท่อไปแล้วกันนะหนูอยากเป็นแพะเออน่ารักน่ารัก ก็เป็นใส่ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บที่ตูดนะคะ
บาต้องบอกด้วยว่าบาเลนขายเป็นข้างบานขายเป็นคู่
ใช่ใช่ใช่จะบอกว่าตุ้มหูของ Balenciaga นะคะ อย่างเช่นกุญแจบ้านหรือว่ารองเท้าของใครก็ไม่รู้อะค่ะ อะไรแบบนี้ลองไปถามที่ช็อปดูนะคะว่าอันเนี้ยขายแบบเป็นคู่หรือว่าเป็นข้าง เพราะอย่างสองอันเนี้ยเขาขายเป็นข้างค่ะ ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากเลยเพราะว่าคนเราใส่ตุ้มหูไม่ต้องเหมือนกันก็ได้มั้งทั้งสองข้างเฮ้ยเธอมัน detail นะว่าไม่ได้อะ detail อะดูที่อุ้งเท้าก่อน มีข้างในด้วยเห็นปะ แล้วต่อมาก็เคยอยู่ในที่สุดแห่งปีตุ้มหูคู่นี้ก็เคยรีวิวแล้ว ดูภายนอกมันดูหนักใช่ไหมคะ แต่ความจริงมันเบาค่ะ ใส่ง่ายแล้วก็ match ได้หลายลุคมากๆ อีกคู่หนึ่งของบาเลนก็ชอบเหมือนกัน แป้นเปิ้ลอะไรเขาก็มี detail อะนะ มันก็จะเป็นแบบบีหันตูดชนกันใส่ง่ายค่ะ แล้วก็ใส่ได้หลายๆลุคไม่ว่าจะหวานเที่ยวเที่ยวเป้ เอ้ยไม่ใช่ หวานเปรี้ยวเป้ หวานเปรี้ยวหรือเท่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบาเลน ปกติก็คือจะใส่สุมอยู่ที่เดียวแล้วมันพัวพันพัวพันพัวพันชอบที่มันเป็นแบบนั้น เพราะไม่ชอบที่จะมาแบบสวยงานตาการตา อันนี้คือแบบว่าทำไว้ให้คนรู้สึกว่าว้าวซ่า เออเหมือนเป็นคนมีระเบียบแต่ความจริงก็คือ
เวลาไปเที่ยวพี่ปื้มเลือกตุ้มหูยังไงบ้างคะเวลาไป
อ๋อไม่เลือกค่ะคือเราก็เทอย่างเงี้ยค่ะ เน้นเทกระจาดรวมๆ แล้วก็แบบว่า <laughs> ไปเลยเน้นโกย เน้นโกย <laughs> เข้าใจปะคนเราอย่าอะไรเยอะแยะ แบรนด์ต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์น้องหมีสีสีนะคะ ชื่อว่า Crystal Haze นะคะ แบรนด์นี้น่ารักมาก หมีคู่หนึ่งเป็นเหมือนแบบพูดไม่ถูกเดี๋ยวไปหารูปมาให้ คืออันนั้นอ่ะจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะตามนะ ให้ซื้อไซส์ใหญ่ค่ะ อันนั้นคือไซส์เล็กมากสำหรับหูที่แบบเจาะเป็นรูที่ 2 3 4 เนาะ แต่ปื้มมีแค่รูเดียวปื้มรู้สึกมันเล็กเกินไป ชอบตุ้มหูที่มันตะโกน ก็ตุ้มหูแบรนด์นี้นะคะ น่ารักแล้วก็ราคาไม่แรงค่ะ แล้วก็มีหมีหลายสีให้เลือกแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน มีสร้อยด้วย มีจี้ มีอะไร ปื้มซื้ออันนี้ด้วยเป็นยาวๆนะคะ ใส่แล้วมันก็จะแบบเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย สมาคมรักหมีคลั่งหมีก็ตามแบรนด์นี้ได้ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ Ambush ค่ะ Ambush นะคะปื้มมีเท่านี้แหละ ก็อันเนี้ยปื้มซื้อมาเพราะปื้มรู้สึกว่าเก๋ รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหนีบปุ๊บฉันเป็นคนเก๋ แต่ เจ็บมาก คือพูดเลยว่าเจ็บมากแบบเจ็บมากแบบหูเขียวอะเออ ดังนั้นก็เลยเป็นแบบว่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีเป็น candy เป็นแบบ เป็นลูกอมนะคะ ถามว่าอันนี้หนักไหมหนักมากค่ะ ไม่ได้หนักมากแบบโอ้โห หูย้อย หูยานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็หนัก อันที่ชอบที่สุดก็เคยรีวิวไปแล้วคือน้องหมีค่ะ ชอบหมีมาก หมีเขามี detail แกว่งแขนแกว่งขาได้ คือแบบมันตุ้งติ้ง คือมันไม่ได้ fix อะอันที่ชอบต่อมาอีกอันนึงนะคะ ใส่จนลอกไปหมดแล้วก็คืออันนี้ค่ะ ที่มันเป็นแบบฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ชอบอยู่แล้วนะคะ มีความ high end street ชอบความ unique ความ bold ความแบบความ creative ตุ้มหูอันเนี้ยต้องใส่ข้างหลังมาข้างหน้านะ เพื่อที่ว่าปุ๊บมามันก็จะได้ห้อยแบบนี้ปื้มว่ามันแปลกอะเอาเข็มกลัดละแล้วก็มาเป็นห้อยเป็นคอลเลกชันคือมีหลายอย่างมากๆ เป็นไปได้อยากเก็บหมดเลย ตอนนั้นอะมีความลังเลอยากได้หลอดไฟกับหมี อุ้ยเอาไงดีอยากได้ทั้งสองอันเลยแต่งบไม่เยอะ เพราะว่าตอนนั้นซื้อมาอันเนี้ยประมาณ10,000มั้ง เออเราก็เลยแบบเออเอาหมีดีกว่า ดูแบบเราชอบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่หลอดไฟคือเท่มาก ก็เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลยนะคะ Ambush ค่ะ ไม่เหมือนใคร ถ้าเกิดใครอยากตามก็สามารถหาตามได้ ต่อไปเป็นอ่านไม่เป็นอะแบรนด์เนี้ยอ่านไม่เป็นเลย ซาบซาบซาบไซฟู อะไรฮะ <laughs> พี่พลอยนี่ก็เป็นคนบอกว่าแบบปื้มน่าจะดูชอบแบรนด์อะไรแบบนี้ปื้มก็เลยไปตามมานะคะ ไปตามใน Farfetch มาก็โอเคเลย อันนี้เป็นรูป dolphin นะคะ น่ารักจริงๆ คือต้องใส่ข้างหลังมาแล้วก็อันนี้ต้องอยู่ข้างหน้าเนี่ย detail เขาแน่นมากให้ดู อันนี้เห็ด แล้วมันมี texture ออกมา คือมันเป็นเห็ดที่แบบนูนๆเว้ยทุกคน คือปื้มก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยปื้มชอบแบรนด์นี้มากเลยเขาแบบน่ารักอะมันมีแมวกวักด้วยนะ ปื้มบอกพี่ซาพี่ซาไปซื้อดิอันเนี้ยแบบว่าเผื่อแบบหมูเตโลอะไรอย่างเงี้ยแบบสำหรับแบบขาขายเว้ยพี่ซาบอกเออเดี๋ยวฉันไปซื้อปุ๊บเขาส่งผิดเว้ยเป็นส่งกบ แล้วพี่ซาเกลียดกบที่สุดในชีวิต ตลกมาก <laughs> แต่ก็ต้องใส่อะเนาะเพราะว่า F มาแล้ว ต่อไป Dior นะคะ คู่นี้ยังไงทุกคนก็ต้องมีเนาะไม่รู้จะรีวิวอะไรมากมาย เป็นผึ้งอันนึงแล้วก็เป็นเขียนว่า Shadow ไม่ มันไม่ได้เขียน Shadow อ้าวมันไม่ได้เขียนว่า Shadow ปื้มรู้ว่ามันเขียนว่า Shadow คือปกติแล้วอะ J'adore มันแปลว่าแบบหลงไหล เออ ฉันหลงไหล แต่เหมือนเขาน่าจะเล่นคำเป็นแบบ J'adore รุ่นนี้นะก็เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ ใส่ได้ทุกวันแล้วก็หลาย ๆ ลุคด้วยปื้มชอบแบบเกลี้ยงมากกว่ามีเพชร เพราะว่าเข้าใจป้ามัน fix look อะเออ ตอนนั้นแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดอยากซื้อตุ้มหูก็อยากให้มันแบบเป็นทุกวันของปื้มได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาปื้มใส่ตุ้มหูคู่นี้นะคะปื้มชอบมา match กับคู่นี้ คู่นี้นะมันก็จะเป็น alphabet A B C D E ถึง Z ปื้มว่ามันน่ารักดี แต่ว่าเวลาปื้มใส่เนี่ย มันสามารถมา match ได้เป็น 2 อันอีกหนึ่งที เนี่ย เออปื้มเวลาปื้มใส่ปื้มชอบใส่อย่างนี้ มันจะได้แบบไม่จำเจไง <laughs> แล้วก็มาถึงอีกข้างหนึ่งนะคะปื้มไม่ค่อยได้ใส่ด้วยอันเนี้ย ตอนนั้นน่ะเหตุเกิดจากว่าตอนนั้นไปญี่ปุ่น เออ ตอนนั้นนะเจอพี่จอมแล้วก็อุ๊ยเอาไงดีแบบอยากได้คู่นี้จังเลย แต่ปื้มเป็นคนมั่นใจหน้าฝั่งขวาใช่ปะพี่จอมมั่นใจฝั่งซ้าย แล้วก็แบบคิดกันวิธีสุดท้าย last minute ว่า แล้วทำไมเราไม่หารกันวะ ในเมื่อแบบเราอยากได้แค่ข้างเดียว ก็เลยแบบเป็นที่มาของตุ้มหูคู่นะคะ ของปื้มกับพี่จอมค่ะ คนละครึ่งว่ะ เออ แคมเปญคนละครึ่งไปอีก ต่อไปแบรนด์อะไรดีคะ Celine ไหม Celine ปื้มจะมีแค่เป็นคู่เล็กๆค่ะทุกคน เป็นสีสีขายเป็น 3 คู่นะคะ ตอนนั้นปื้มตำมาประมาณ 13,000 14,000ไม่เกินเนี้ย ใส่ได้ง่าย ๆนะคะ แบบคนละข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะอันนี้ปื้มได้มาเป็นของขวัญวันเกิดจากพี่อิง พี่โบ พี่จีน พี่ไอนะคะ ซื้อคู่นี้ให้ปื้มเป็นของขวัญวันเกิดตอนนั้นนะคะ คู่นี้ถ้าปื้มจะใส่บ่อยขึ้นปื้มขอไปเจาะรูที่ 2 3 4 ก่อน เพราะว่าปื้มไม่ค่อยใส่ตุ้มหูเล็กๆมาก แต่ว่าปื้มดีใจแล้วก็ไม่กล้าใส่บ่อยเพราะว่ากลัวมันเก่านะคะ เพราะได้มาเป็นของขวัญวันเกิดด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คู่นี้มันก็จะเป็น Celine นะคะ Celine เนี่ยก็จะมีที่หนีบผมก็น่ารักมากเป็น 3 อันนะเขาบอกว่าหายากหาเย็น ปื้มว่าแพงมากเลยแล้วก็หนีบไม่ค่อยได้ด้วยทุกคนมันหนีบไม่ค่อยได้ มันดีบได้แค่อย่างเงี้ย คือแบบ อันนี้ก็จะจบไปของ Celine นะ จะเป็นเร็วๆแล้วนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคู่เดี่ยวๆที่ปื้มตำไม่ได้เยอะมากนะคะปื้มว่า off white อันเนี้ยน่ารักมาก ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบน็อตน็อตด้วยปื้มชอบอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบคลิปหนีบผมอะไรก็ตามที่มันแบบมีความชัดในแต่ละแบรนด์นั้นๆ ต่อไป Jacquemus นะคะ Jacquemus Jacquemus คือพอฝรั่งเศสเนี่ย S จะไม่ออกเสียงนะคะ ก็จะเป็นแบบ Jacquemus นี่ตุ้มหูคู่นี้ก็ชอบค่ะ เพราะว่ามันเป็นสองข้างที่ไม่เท่ากันนะ แล้วก็สามารถที่จะไป match คู่อื่นๆที่ปื้มมีได้นะ ก็จะเป็นความไม่ทองเกินไปไม่เงินเกินไปปื้มก็ไม่เรียกไม่เป็นเหมือนกันอะแต่ว่าไม่ได้หนักมากนะ ก็จะประมาณหนึ่งไม่ได้หนักใส่สบายอยู่ เล็กๆน้อยๆเนาะตะโกนแบรนด์ Fendi ก็แล้วแต่บางลุคเนาะบางลุคเราก็ไม่อยากได้ตะโกนมากหรือบางลุคเราอยากได้ตะโกนมากก็แล้วแต่ ก็จะมีชาแนลนะคู่นี้คือหลายปีมากเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่พี่แพทซื้อให้ น่าจะประมาณ 18 เนาะ spoil ตั้งแต่เด็กก็ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงสักค่ะ คู่ต่อไปนะคะที่จะรีวิวก็คือ Louis vuitton คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เล็กมากๆ ซื้อแบบรีบๆ ตอนนั้นซื้อเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนตัวเอง influence ตัวเองเสียงในหัวแบบว่า เออปื้มแกเอาดิเอ้ยเอาดิเออเอาไปดิทั้งที่มันไม่ใช่ตัวตนปื้มอะคือมันเป็นคู่กระจุงกระจิ๋มคือปื้มเป็นคนชอบใส่ตุ้มหูแบบใหญ่ ก็เป็นคู่ที่ใส่น้อยที่สุดนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่เลยคู่นี้ แต่ก็ถือว่าเอาไปใส่ match กันได้ แบรนด์ที่ชอบก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคู่ตุ้มหูที่เจอคนแล้วที่เรารักอะลิซ่านะ ก็คือแบรนด์นี้ค่ะ ของแบรนด์ว่า Pava Collection ค่ะ เป็นแบรนด์คนไทยนะคะของพี่เบิร์ดี้ ต่อมาเป็นเรื่องของสร้อยไหมจะใส่บ่อยๆเลยก็เนี่ย อันนี้ที่ใส่อยู่นะคะ ก็ของวาลีเชนค่ะ ของพี่วาเลนไทน์นะคะ เป็นสร้อยแล้วก็ข้อมือเนี่ยที่ปื้มใส่หมดเลยก็เป็นของวาลีเชน สามารถใส่ลงน้ำลงเหงื่อลงทะเลลงอะไร คือปื้มไม่ต้องมานั่งห่วงด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบดีไซน์เขาค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ใส่ได้ตลอดคนชอบแบบใส่อะไรทองก็คือจะชอบไง แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่ชอบนะคะ ของปาวาคอลเลกชันเหมือนกัน ก็จะเป็นอะไหล่ทองทำให้ลุคเราดูมีอะไรปื้มชอบแบรนด์อะไรก็ตามที่ใส่แล้วไม่ดำค่ะทุกคน คืออย่างเส้นเนี้ยปื้มก็ใส่บ่อยนะ มันเป็นของซาร่าใช่ไหมมันก็จะมีความดำแล้วก็ไม่สามารถใส่ได้ตลอดเวลาแถมหนักมากมากๆด้วย แต่ว่าปื้มชอบความใหญ่ของโซ่เขาก็เลยตำมา อ๋อ ถ้าสร้อยก็จะมีของแบรนด์นี้ค่ะ ที่โรเซ่ชอบใส่นะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรเซ่ชอบใส่คอตอนนี้เนาะเป็น Global M ของ Tiffany Co เขาก็เนาะต้องใส่ของแบรนด์ของ Ten Deco Art นะคะ ปื้มก็ซื้อเป็นสร้อยด้วยแล้วก็แหวนด้วยกดในเว็บเลยเนาะพอเข้ามาก็จะมีภาษีนำเข้าแล้วก็มาเคลียร์ภาษีอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ น่ารักมากเลยปื้มชอบแบรนด์นี้มากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าใส่ได้ไม่เบื่อเนาะ van cleef ที่พี่แพทซื้อให้นะคะ ก็จะมีพร้อมกับกำไลเคยรีวิวไปแล้วนะ ในคลิป Cartier กับ Van Cleef นะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ใส่นะคะ อันนี้พี่แพทก็ซื้อให้เหมือนกันของ Hermes ต้องอ่านว่า Hermes Hermes มันต้องอ่านแบบ Her ก็หลักๆก็มาเปิดกูประมาณนี้แล้วกันเนาะหอมปากหอมคอ นอกนั้นมันเป็นพวกวินเทจไม่รู้หาตามยังไง กิฟอะไรอย่างเงี้ยกิฟเล็กกิฟน้อย Fendi สิ่งที่ปื้มตำเนี่ยส่วนใหญ่ปื้มก็จะเน้นถึงการใช้งานมากกว่าว่าโอเค ถ้าเราตำแล้วอ่ะเราสามารถใส่ได้ยาวๆไหมหรือมันจะสามารถ match อะไรได้บ้างหรือเปล่าปื้มก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะซื้ออะไรนะคะ ซื้อในแบบที่ตัวเองชอบ ถ้าได้ใช้ก็สมควรที่จะซื้อ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ปื้มมาเปิดกุถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็อยากดูอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์ใต้ล่างกันมาได้นะคะ บ๊ายบาย